อ้าวคาถาหยัง
กูป่อง แม่นอยู่
<laughs> คาถาหยังอีกจะว่า
ลอดป่อง
ว่าถ้าเราเรียนคาถานี้แล้วเราสิเป็นหยัง
เป็นหยังครับ
เราก็สิอ่านหนังสืออันนี้บ่
แม่น
เราก็สิจำได้บ่
จำได้ดีเพิ่นว่า หลวงปู่มั่นเพิ่นว่าดอก
บ่แม่นเราบ่ท่องซื่อๆบ่เราจะมาท่องแต่คาถาอั่นอ้อป่องบาดนี้เราได้อ้อป่องแล้วบาดนี้เรามาบ่ได้สวดมนต์เด้บาดนี้สวดผมว่าสวดมนต์ไปเลยดีกว่ามั้งหัดสวดมนต์เลยดีกว่าคาถาอ้อป่องครูบาก็เคยเรียนอยู่สมัยเรียนอยู่ ม.หนึ่ง เรียนกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ้านธงไชยอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีเกษพ่อใหญ่นี่เลาเป็นอดีตเจ้าอาวาสเลาเป็นหมอยาเป็นหมอธรรมนะเลามารักษาแม่แต่ก่อนแล้วแม่เป็นมะเร็ง
เออพอดีพอดี
แม่เป็นมะเร็งบาดนี้ก็เลยได้ก็เลยได้เรียนอ้อป่องนำเลาเลาเป็นจอมอาคมเดะผู้เฒ่าโบราณเลาตายโดนล่ะเลยเรียนอ้อป่องนำกันสามคนก็มีครูบาแล้วก็มีไอ้บักจ่อยจ่อยเจ๊กโหมงเรียนโรงโรงเรียนเบญหมอนี่แล้วก็หมอศรีเออตำรวจศรีเดี๋ยวนี้ก็เป็นพันโทแล้วเดี๋ยวนี้ <coughs> เป็นสารวัตรครูบาก็เป็นครูบานี่ล่ะเรียนอ้อป่องนำกันสามคนเรียนกับหมอศรีนี่เรียนโรงเรียนเรือนำกันแต่ว่าหมอจ่อยนี่หมอจ่อยเจ๊กโหมงนี่สอบเบญได้เรียนโรงเรียนเบญแต่ปีพู้นปีสามสามบ่จำบ่ได้ล่ะหลายปีล่ะคาถาอ้อป่องอ่าจำได้แต่ว่าเพิ่นให้เสกใส่ข้าวเพิ่นให้มานั่งเรียงกันเพิ่นให้มานั่งเรียงกันแล้วก็เพิ่นเอามือจับบ่าเราแล้วก็เพิ่นสวดมนต์สวดมนต์เพิ่นไปสวดมนต์เพิ่นไปเพิ่นก็ให้เว้านำก้นเพิ่นนำก็สิขนลุกขนคิงก็สิลุกยาบยาบความรู้สึกตอนนั้นขนคิงลุกบาดมาเรียนเรียนช่วงหน้าหนาวตอนน่ะบาดนี้ก็มาเสกใส่คำข้าวคำข้าวส่ำนิ้วโป้มือนี่เจ็ดคำตอนเช้านี่ให้ลุกไปแต่ดึกให้ลุกไปแต่ดึกไปเสกคำข้าวนี่เอามนต์น่ะเสกใส่คำข้าวแล้วก็มุดลงไปใต้น้ำมุดลงไปใต้น้ำไปกินอยู่ใต้น้ำเลิกๆพู้นไปกลืนกินบ่บ่ให้หยำกลืนกินกลืนกินคำหนึ่งแล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็กินอีกคำหนึ่งแล้วก็มุดลงไปกินอีกคำหนึ่งกลืนแล้วก็จั่งโผล่ขึ้นมาจนเบิดเจ็ดคำเฮ็ดเจ็ดมื้อมื้อละเจ็ดคำแล้วก็ ให้สวด สวดกลางคืนนำนี่ล่ะ สวดกลางคืนนำน่ะ จำบ่ได้แล้วมันหลายปีละ สามสิบปีละ สามสิบกว่าปีแล้ว ส่ำนี่ล่ะ พ่อใหญ่ธงชัย พ่อใหญ่ธงชัยเลาเป็นจอมขมังเวทเดะ เป็นผู้เฒ่าโบราณ เลาเป็นหมอผีนำ เป็นหมอธรรมนำ เลามีดาบยาวยาวที่ไล่ผี <coughs> หมอยาพร้อม ส่ำนี้ล่ะก็เว้า เว้าสู่กันฟัง พอดีครูบาหมูเพิ่นเว้าเรื่องอ้อป่อง
เพิ่นอยากสวดมนต์ได้
อืม
เว้าไปติล่ะครับ
คาถาอ้อป่องคือคาถา อ่า ความจำดี เออ คนโบราณเพิ่นมักเรียน คนสมัยแต่กี้เพิ่นเรียน คาถอ คาถาอ้อป่อง อ้อส่อง อ้อเฮียน อ้อเขียน อ้อแต้ม อ้อแย้ม อ้อใส เพิ่นน่ะแต่กี้แล้วก็หลายอยู่ ครูบาจำบ่ได้มันโดนล่ะ ก็ยกอ้อยอคูเรียนมาอย่างดีเดะก็ ก็ดีอยู่ ความจำก็ดีอยู่เดะล่ะ ก็จำดีอยู่เดะล่ะ มนต์บทใดจั่งสิเอาก็คือจั่งจำได้อยู่ <coughs> อ่านหนังสือก็จำดี
ผมว่าหลวงพ่อเลาก็เรียนคือกัน
อืม ก็ ก็บ่แน่แหล้ว ก็อาจสิเรียนแหล้ว
หลวงพ่อเลาก็เรียนคือกันนี่อ้อป่อง
แม่น
ผมบ่เรียนดอกอ้อป่อง ผมสิเรียนแต่